ฮอดบ้านอันอ้ายแล้วนะ เคยอยู่ฮอดเทินอ้ายเลย
การแห้งในผ่านช่วงนี้นี่โอ้ทุกคนบ่มีเวลาหาคลิปเลย
กะ เออได้แล้วได้แล้ว
มันอ่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้กะมาพบกับสองสาวค่ำ Channel มื้อนี้สาวค่ำกะมีทางไปนะ <laughs> มื้อนี้สาวค่ำสิ ไปอันนั้นไปผู้ไปอันนั้นนำนายพรานพานะเพิ่นโทรมาเว้าอัน สิอันไปโซนว่ะไปนำบ่ว่ะไปนอนคืนนึงว่ะไปว่ะสาวค่ำก็ไปแล้วสาวค่ำเต็มเคิงแล้วแล้วนี่ สาวค่ำเต็มเคิงเต็มของแล้วล่ะ ข้าวก็เอาละ สาวค่ำนะไปหาเห็ดเพาะมื้อเช้านี้สาวค่ำก็มิได้อัดคลิปลงนะเพราะว่าสาวค่ำมิได้เอากล้องไป ปะเฮาไปกันเลยนะ เพิ่นท่าอยู่แหละเดี๋ยวนี้ค่ะโทรมาเหิงเติบเลย เฮาไปสาวค่ำก็เอามาฮ้อนหานคานี่นะ เดี๋ยวสาวค่ำสิแวะซื้ออันนี้ นายพรานพาเพิ่นโทรมาว่าเฮ้อซื้ออันยาอุดยุงไปเฮ้อได้ปะ ซื้อยาอุดยุงไป อันนึงกับเดี๋ยวสาวค่ำสิซื้อหวานไปฝากหลานนำนะ ซื้อหวานนำ ซื้อน้ำหวานไปฝากหลาน
เห็นเลยก็
เออ ไปเลยจ้ะ อ้าเป็ดแต่แซ่บขนาด นี่ โอ้เป็นตาแซ่บขนาดวะ อ่ะเดี๋ยวเสาค่ำซื้อหวานแล้วก็เด็กเสาค่ำก็สีฟ้าวไปนะเพราะว่าอ้ายเพิ่นท่าอยู่แต่พุ่นนะ เสาค่ำก็มาฮอดบ้านอันอ้ายแล้วนะ เคยอยู่ฮอดเทินอ้ายเลยโอ้รถเสาค่ำก็เสียงดังขนาดนะ <laughs> โซ่อัน โซ่รถย่าน อ้ายเพิ่นคือสิ <laughs> เหมยทาแล้วล่ะสาวค่ำก็พยายามขี่รถเพื่อไวที่สุดนะเพราะว่า อันนี้ แต่มันก็ช้า อยู่เฮิรนนี่บ่ ฮอดแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าอยู่นี่หรือบ่นะเดี๋ยวสาวค่ำไปเบิ่งอยู่พุ่นก่อน คือบ่เห็น สงสัยอยู่เฮิรน สาวคำก็ไปหาเบิ่งเฮิรนหลังนั้นก็บ่เห็นเดี๋ยวเข้ามานี่สงสัยอยู่นี่แหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หมดแล้ว <laughs> ย่านว่าเหมยท่าแล้วจะไปเบิ่งย่านว่านานพันมีเห็นรถไทยเอ้ยอีลาเนย นี่ น้องเนยยิ้มแป้นรถแท้กินข้าววะ
ตำหวาน
ตะหวาน
มา
ซื้อหวานมาเราซื้อมาเฮ้ยนั่น โอ้น้ำแข็งนะเป้ยมาเลย
เอาจุกจ่อยเล่าเอาโทษแล้ว
เอาอันนั้นมาตรงนี้ นี่ลาเนยยิ้มดู
บ๊ายบายนะ
ยิ้มได้ไหม ยิ้ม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 เนี่ย
ยาน
สาวคำซื้อหวานมาเฮ้อหลานนะ สาวคำก็มาฮอดเฮินอ้ายแล้วก็อ้ายบ่พบนะตอนนั้นนะเพิ่นไปเอาเบ้ย่างนี่ เพิ่นมาเลยกำลังเต็มเคิงกัน <laughs> เต็มเคิงสิอ้อแล้วบัดนี้ นี่
อ่ะสบายดีทุกคน การแห้งในพานช่วงนี้เนี่ยโอ้ทุกคนผมมีเวลาหาคลิปเลย
<laughs> กา
ไปหาคลิปก็มีมานช่วงนี้นะทุกคนเลย โอ้ยมื้อนี้นี่สาวคำเพิ่นมาเยี่ยมมายามในพานทุกคนเลยพาสาวคำ
สงสัยสิได้กินแล่นอยู่คลิปนี้
<laughs> จักแลคือบ่นนั่นนี้นะ เยี่ยพาสาวคำเอาไปกินข้าวป่าอยู่ไหทุกคนเลย
หมดเคยอ้อจากเธอล่องเบิ้ง ครั้งแรกเลย ไปลุยป้าลุยดงนะมื้อนี้ ไปเอาเต็มโตไปกันเลยมา กำลังเต็มไปนะ ไปเบิ่งกันว่าสิมานพี่เลย <laughs> โอ้โหว่าสิมานพี่เลย มานอันมานพักมานหญ้าเท่านั้นแหละ
มาเนี่ย
โคมก็ไม่ได้เอาเลยลืม
ไม่ได้ไปเลย ดอกจะโก้มันกำลังอ้อลายครับ
เต็มโตเลย ดอกจะโกบนะ
ลายเลย
ไปเดี๋ยวสำคัญสีหาเบิ่งดอกจะโกบนำนะเพราะว่าอันอ้ายเพราะว่าดอกจะโกบอ้อหลายนะเดี๋ยวนี้
มันไปบ่ฮอดได้บ่เคยเอา ด่านเย่โหด่านเย่ผู้ลายขนาด ต้องหุบ ดอกจะโก้กำลัง
มันค่ำแล้วมันละปีนผู้บ่ไหว
เฮ็ด <laughs> เฮ็ดเฮ็ดเพาะกับมีแม่นบ่อ้อหลายบ่โทนะ
โอ้พอได้ทำได้จุด
เขาบ่ได้จูดบ่ เห็นละโงกแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วยลือแนวเริ่มวันนี้นะ <laughs> วีรถแตะเสียง
ดีแท้แล้วเบิ่งในหลังโลบโลบโลบ
ดังเด้ ข้างเลอข้างนั้นบ่
เดี๋ยวจะเลิกบัดนี้ เยอะเยอะไข่เบิ่งได้บัดนี้ได้
ข้างนั้น
มีสิยกได้บ่นี้น้ำหนักอย่างอยู่นี่ก็พอแห้ง ถอยหลังเสื้อเอานะ
น้ำหนักอย่างน้ำหนักรถเฮิดรถนี่ก็พอแห้ง นี่ เสียงดังขนาด
ดีเตะแล้วทุกคนเลย น้ำหนักเสาข้ามลายโพด
<laughs> เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวสิอันไข่เบิ่งนะ เพราะว่าเสียงมันดังแห้ง แต่น่าจะบีเตะเลย
อืม
เอ้เราจังคำขึ้นได้
อัน มาจับนี่เด้อจับนั่นนี่นะ
พระท่านได้ถอย อืม
เนาะ
เฮ้ยถอยอีดูบ่ขึ้นบ่ขึ้น เออได้แล้วได้แล้ว
ได้ปะ
อ่ะมันคือมีหนันซะ มันบ่เซิงซ้ำ เท้าได้เด้อ มันต้องเอาไม้มาขำนั่นนี่จึงได้นะ
ไปเลย
มันต้องเอาไม้มาขำอยู่ทางก้นมัน
ไปเลยไปเลยทำ
เพราะว่ามันบ่เซิงอันนี้เด้มันต้องเพิ่มมันปรับเห็น
เออ ไปนะ
มันต้องถอยมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะต้องถอยรถมาอีกหน่อยหนึ่งเพราะพอดีมันขำกับตัวนั้นเลยเด้อ
เด้ เด้ตอนนี้ขึ้นแล้ว
ได้ปะ
เด้อ
เอาล้มแล้ว มาเลยเด้อ ขาได้ ลองดู เออได้แล้วได้แล้ว
เร็ว
ได้แล้ว กว่าสิได้ ลองมึงดู
ถึงขี้เมงกิน
กระโดดเสโนโลอีกกะละ
อืม ลุยบ่ได้มีเวลาเช็ครถเลย
ลุยอย่างเดียว
มันจนอันนี้แล้วเนาะอันนี้มัน
บาง
มันจนบาง
หลานมาโลบมาโลบอยู่พี่เลย มีแม่นบ่ค้างนั่นเนาะ
เด้ มีแม่นติตัวนี้นะเบิ่งคือคือ
บ่ได้เตะได้
แต่
แห้ง
ดินแห้ง
บ่มีได้แห้งได้
ข้างนั้นมาจะ
ยันค้างนะ เอาแล้ว
ดิน
เอาฟังคือข้างนี้เนาะ ข้างนี้ได หลันนะ มันหลันเพื่อซะ
ทางนี้ได้หลัง
ปิดแล้ว
บีแต้ผัดบ่ได้แต้นะ นี่
อืม
หรือว่าเป็นข้างนั้นแต่ว่าฝั่งมันคืออยู่ข้างนี้
อืม กโลบกโลบกโลบสิ
เว้าอัน กระเล็ดแห้งคือว่ากระเล็ดย่างๆอยู่
ยังอยู่ธรรมดาอยู่ส่ำนี้
โอ้ รูปแล้วนี่ไข่เบิ่งรูป
ย่านเป็นข้างนะ
ฝั่งคือว่าอยู่ข้างนี่ เดินทางต่อเลย อืม นางเนยก็รับค่าขนาด <laughs> เช็ด ค่ะเลย มันก็ได้ได้ ฉีดน้ำหอมไปน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาอยู่ฟีดฟีด ฉีดน้ำหอมไปน้ำทาง ไอ้ นางเนย นางเนยก็ตื่นแล
ฉีด้ฉีดน้ำหอมดู
ว เออ นางเนยจนตื่นฉีดน้ำหอมดู อืมไป
เลิกกว่าทาง
เคิงทางแล้ววันนี้นะ เคิงละ ฮอดเคิงทางก็มาแวะเอาน้ำก่อนนะ สิลงไปเอาน้ำกับหลาน เอาน้ำไปกิน
นะ
อยู่หายเขาบ่มีติเถาะโอ้ นี่ น้ำเขาเจ้าที่เขาเจ้าอันรักษาไว้กินนะเออใส่งามขนาดเนาะ สีนี้เลย
ต้องไปเหยียบนี่
น้ำธรรมชาตินี่งามขนาดนะ นี่ ป้าโต เขาเจ้าสิเอาน้ำในนี่นะไปกินนะ เดี๋ยวเฮอหลานเพิ่นอัน ตักก่อนนะเดี๋ยวเสาข้ามสิหามน้ำ เฮอหลาน <laughs> เฮอหลานเป็นผู้หินนะ เน้นลงได้ไว้เถอะ
ไม่มีกระโบยนะแล้วก็คือว่ามีกระโบยพี่มี
อืม เอาไป นี่ เดี๋ยวเสาข้ามสิตักอันนั้นเอานะ งามขนาดเลยน้ำ
เดือนสิบเอ็ด
ยามแลงก็แห้งบ่อยเถาะยามแลงมันแห้งบ่คือไม่ได้แห้งยามแลงก็เอานั่นนี่ปะ
เอาอยู่นี่บางทีมันก็คุ้นแต่มันเป็นซ่า
เออ
ป้าแต่สีน้ำมะพร้าวเลย
น้ำเอาน้ำแล้วแล้วก็พากันลุยต่อวันนี้ <laughs> หากระเคิงทางว่าป้าเถาะ
ป้าไก่ป่าเอามาซานั้น
โอ้มาฮอดแล้วบัดนี้นะ นี่
แม่นมากเลยป่า
เมื่อยไปละ ว้ายนางเนยโอ้ย มาฮอดแล้วเฮาก็ สิได้เต็มเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้มื้อนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เยอะเข้าเลย
โอ้ก็เยอะข้าว
สายสิมีพิษเฮ็ดเพาะสาวค่ำอยู่
<laughs> เอาเห็ดเพาะมาแต่บ้านสงสัยสิได้กินแกงเห็ดเพาะอยู่มื้อนี้
อ่ะน้องไหนลูก
นี่ หายกันป้าโต
เยอะ
ย่า
สิ <laughs> ย่าสิห้าเสาค่ำอยู่มื้อนี้
เอาอย่างมานี่
ก็โพดแล้วอันนี้เซอะ
อย่างมานี่
นี่แต่ย่าข่อยโอนนี่เนาะเงาพันเงาใหญ่เลย
ง่าย
เดี๋ยวเสาค่ำกับสิมาล้างเห็ดเพาะนะมื้อนี้เดี๋ยวสิแกงเห็ดเพาะ งามขนาดเห็ดเพาะนะกำลังพอดีกินเลย
งามคือสาวข้าม
เออ <laughs> กำลังพอดีกิน มีแต่ดอกอ่อนๆเดี๋ยวเสาค่ำสิล้าง
เลยนะ
ดับนะ
อืม
เป็นมัน ข้าวยังน้อยอึดยากเด้อคือเม่นดันไปฟังโฮนไปหาขูด
มันไม่ได้ใช่
เบิ่งอีแม่เอานี่ลูก งามเลย มา มันมามุ
เดี๋ยว
เหนียวถ้วยแล้วแบบนี้
กินไปเลย
กินหวาน
กินหวาน
กินแซ่บนะ
แซ่บบ่นางล่ะ
อ่ะ
แซ่บบ่
เราวันนี้ เมื่อไหร่
บ่ปีกนั่นได
ลูกที่อยู่เพื่อนด้วย
น่าจะเซ็งมาอีเขตแล้วนี่จะก็ หลังตัก
อีไปเลยบ่
อีเขต
ง่ายเลยนี่เป็นง่ายเองเป็นคน เป็นการเห็น
ตั้งกล้อง
ลูกหลก
ไปเล่นไปคืน
ขี่รถไปลำเช
เลย อ่ะลูก
พอแล้วจะตั้งหึงแต่ละซอสมีต้องหึงเป็นมุมไปเลย
หอมบ่
อืม เหม็นไปเฉยเลยแล้วแม่นางนุช อันนี้แหละน่าจะเป็นอันนี้แหละ
อืมหอมอยู่แล้วนี่นะ
มันมีเย็นลูก มีน้ำอยู่
รวมกันมา เออ อืมพอแล้วป้าสาว หวานอยู่บ่
มันซีม
เดี๋ยวสคำสีมาปรุงเคิงนะบัดนี้ เกินนะโทนี้บ่คันโทนี้สิพอแล้วกันบ่ได้เอาออกมาซะเนาะ
น้าอยู่กระปุก
โอ้ มาโทนี้
เป็นเราได้ยินปะ
แตงโนมีเท่านั้นล่ะ
อืม ประหยัดเสื้อ
หน้าทุกอย่างเลยนะ
มีไหมอยู่นี่ก็มีนะ ยางพี่ก็มี
เฮ็ดกินแต่เธอนะไอ้ดีนะมากว่ามีพ่อแป้งโน่มีว่า มันให้กินแล้วนะ
เสื้อคือมันพ่อแล้วแล้วมันเอามานอนดำคืนได้พออยู่แล้วจำนั้น
ประเดะเข้มอยู่บ่
บ่ได้
เข้ม
มีแม่นบ่ครับสีเลย
แล้วแล้วนะ
จะข้าม
ปรุงเครื่องปรุงไปเลยแล้วกันยังท่านได้เซอร์โหซิเคอร์กับผักอีตู้ เดี๋ยวสข้ามซิเซอร์ผักอีตู้กับนั้นก็โหซิเคอร์ก่อน อีทอดและคางอีทอด นี่ซิเฮอร์หลานคางหม้อ เอาเข่งซื้อต่ำกินนะเพราะว่ายังไม่ทันกินข้าวง่าย แต่งกะ กับหมูไก่เขาเจ้ามากินนี่แต่เสียดายขนาด สข้ามเห็นอยู่นะเดี๋ยวสข้ามสิเอาไปตำ เอาไปตำกิน มื้อนี้ก็มาง่ายก็คือสิมีแต่ อันนะ แกงเห็ดเพาะที่เสาข้ามไปหามื้อเช้านี่แหละเสาข้ามแบ่งมา เพราะว่าได้หลายเติบ เสาข้ามมีได้ถ่ายคลิปตอนไปหานะ เสาข้ามแบ่งมาแกงน้ำ เดี๋ยวเสาข้ามสีตำมาแต่ง
ยิ้มเถอะกล้องนะยิ้มอ่ะ โอ้ยหัวจักแล้วว่ายิ้มเถอะกล้อง หมูจักว่าหมูเบานะ
เดี๋ยวสข้ามจิมาเลาะแต่งอันจากแต่งต่ำนะบัดนี้
มีตับเสื้อเก่ง
หยอกคอได้ลูก หยอกคอได้ โบ่งอะไร ผลมัน
พอดีพอดีกินแต่งกิ่งนะซ้ำนี้นะเนาะเฮาตำนะเด้มันยังอ่อนๆแนวนี้นะ
ป่าอยู่เตอเป็นหลายแท้ๆมือมือมันนะชื่อกันป่า
<laughs> ได้ถึงมักหอนผู้ใหญ่เฮ้อมีอ้อปืนน่ะเต็มหมดแล้วแถวหน้าพานแถวหูดังย้อยลงมานำขมับ
กลางคืนก็แม่นะห่มผ้าเป็นน่ะ ยันปึ๊ด
มาแนวกินก็หลายนะ <laughs> มาดงมาป้าแนวกินก็หลายขนาด <laughs> เหลียวเห็นพี่เลยก็โอ้ยมีแล้วคือเห็นแล้วแนวกิน
จะคำเยอะข้าวแล้วเดี๋ยวเห็นเลยเป็นจะแซ่บ
<laughs> เหลียวเห็นว่ากระถินพร้อม พอดีและกลับตำแตงเลย
จบมาฮอดก็เยอะข้าวพอดีเลย อ่ะตัวมือนั่นล่ะ
พอดีจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้พะ
มีแม่หมดสิบเอ็ดสิบสองนะ
ติ้วติ้ว
เมื่อวานแล้วตอนออกมาก็อยู่ฮอดสิบเอ็ดแล้ว
บ่ายโมงป่าย
อ้าวบ่ายโมงยังไม่ได้กินข้าวเลย บ่ายโมง
หอมขนาดเมื่อวานนี้นะเมื่อไปหายมือซื่อนี่นะไปหากินอยู่เล่าวนะเนาะซ้ำโปรตีนโปรมือนี่นะกันปิดกินจินุ่น
<laughs> แต่จริง
<laughs> ไปหาปิดกินแม่ว่ากระดอเลย กว่าฮอดลานอีวะ
แซ่บแล้วได้เป็นไหม
อืม มันกำลังเป็นดอกแนวนี้แหละ
อืม
กำลังซ้ำมันน้อยๆนั่นหลายนะ เดี๋ยวสคำที่มาตำแตงนะปะเนี่ย ป้ามืดฝนขึ้นมาละ ดีแต่ฮอดหายฮอดโซนนะ
ผลทำทางไปแล้วอยู่หมอนี่
ฝนห้าม เป็นแต่แซ่บขนาดนั้นตำแตงก็ ชิมก่อน ได้มาขอเสื้อสะโคตรแซ่บเลย
บ่มีมาขอได้อยู่ที่อึดปะนะ เป็นไงเลย
แซ่บแล้ว
ใช่ล่ะ
มีโกะมา
ป้าโดกเธอใดอยู่หน้าน่ะเด้นะ
บ่
หน้าตาส่งน่ะเด้ หาจนจะหัก
อืม
ดกจนสุดเลย
ก็มีข่าวที่ที่ น่าเลย
ไอ้ลาตักเป็น
ไม่ได้กิน
หน้าเราสิกรีดนะบ่หน้าทางคน
บ่หน้านี่เด้หน้าต้นออกไปทางกกขามเป้นะติดกกขามเป้นั่นนะ
อืม
สุกแล้ว
อืมส่งมันโพ่น
เออแล้วก็หน้าเบ้าซิมอนทางนั่นเลยติดทางนั่นเลยสุกหมดแล้วนะ
อืม
ขอน
ลุด
เป็นแต่แซ่บอ่ะ
แซ่บดอนเบิ่งสีสันมัน
แกงเสื้อน้ำจะนางนะมันอันนั้น มันคุ้น แกงเห็ดละโงกกันยี่น้ำจะนางเส้นโอ้ยแซ่บเลย เอามาทอดสักหนึ่ง
นอนนอน
อืมไปเลยแบบนี้ไป พร้อมเสิร์ฟแบบนี้ <laughs> นางเนย
ยังไม่กินน้ำ
โตบจินบ่เฮ้ย
อืมวากมาแล้วเยอะอาละวาดแล้ว
เสาข้ามกับการแห้งจนลืมเขาติบข้าว
<laughs> ลืมติบข้าวเนาะ
ติบข้าวอยู่นะเฮิรน
เพราะลา
บ่ยันคันอยู่นะเนอเฮิรนใครได้ยันลืมอยู่นอกสมาเอาไปกินเลย
คือมีสลังเห็นอยู่นอน
ยันอยู่เนอฮะนะ
ไม่เห็นยังไม่ได้อามา
เดี๋ยวเสาข้ามที่ลองซีมมันก่อน <laughs> ซีมก้อนก่อน แกงเห็ดเพาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกยังดิ้นได้อ่ะ
กินง่ายอยู่ดงอยู่ป่ามื้อนี้แซ่บสุดๆเลย
มามาบ้านนี่
อืม
ลูกเหรอ
แซ่บขนาดเหรอ
มัมข้าวเหนียวบ่มัมข้าวเหนียวบ่
มาเด้อมาเด้อ
ลามัมข้าวเหนียวอ่าทิมแล้วบัดนี้นะอุ้ย <laughs> หยุด
มักเลย
บางหำเพิ่งคือกันนะเซิงไว้ซิเลยก็ไปหา
เฮ้ยมาเนี่ยมาไหมเฮ้ย
เมื่อวานนี้เฮ็ดอันเลือดตาเป็ด <laughs> ขังมันไว้อยู่เนอะมันจะว่าหอมกี่กี่กี่
ยำเย็บปะโทยบ่
อืมมันเยอะว่ำใดบางมันเยอะว่ำกระโตกมันกระโตกเลือดมันนะก็มันก็ซ้อนก็ซ้อนมือไปวะซิมอนจนว่าปล่อยออกมาไม่วะไม่หอม
อืม
เอาพูดพนักเก่งคือกิน
มีแต่แนวแซ่บได้มั้ยนี่
ว่า
อืม
อืมอืมฟันละ
ผักอีตู้ก็เซอร์สีหลายๆนะแซ่บเธอได้แกงเห็ดนี่นะหอม
ข้าวกับหวานนะนะ เฮ้ยแม่จะจำ
เชื่อแกงหน่อไม้แซ่บนะเฮ็ดเพาะ
มีคุยกันเชื่อคือ
กินยามแต่นี้
อืมต้องลองรส
เอาเลย
อืม แซ่บปะนะ เฮาเนื้อเฮาหนังคักปะนั้นแห้งแซ่บ คือสิหลายๆ
มาไหม มา อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโน่มันมุได้ ได้เว้ยเว้ย เว้ยเว้ย
เฮ้อเอาเอง
เหมือนหอนอีเลยได้แป๊บเดียวนะหาอาบน้ำนี่
หรือว่าเอาซ้ำนี้นะ
อืม
เบิ่ง <laughs> จังฮอนบ่ฮอน <laughs> เจ้าข้ามจนลงไล่แก้เซอร์นะฮอนขนาดเลย
อุ้ยรู้แล้วอุ้ย
เป็นเลยของอีพอ
อืม
ลงไล่แก้เซอร์กินข้าวเลย
อย่าซนอย่าซน อย่าดื้อหยุด เข้าใจ มาน้อยนี่ หยุดเด้
อันนี้นี่ เอาให้มา มามา
แซ่บ หมด
อ่ะ
แกงเห็ดก็หมดตำแตงก็ สิหมดแหละ
เธอหาอยู่นี่เหมือนนั้น
อีโทบ่เฮาหาร อ่ะ พ่อแม่พี่น้องมือชุกุทุกคนชาวข้ามกะ <laughs> กิน กินข้าวยาตำหลังหมู่นะ กินตำหลังหมู่ชาวข้ามกะล้างถ้วยล้างโบ่งแล้วแล้วนะ ชาวข้ามกะมีมีพี่เลอหลายกะสิมาขอจบคลิปนะมันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปต่อไปแน่เด้อเอาให้ผ่านผ่าน
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
กินแล้วแล้วก็
<laughs> ใหญ่เม็ดข้าวก่อน
อิงเทิงแล้ว บ๊ายบายเด้อทุกคน